ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม G T A San Andreas นะครับเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ในเซิร์ฟไก่กรอบนั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น อี พี หนึ่งเลยนะครับ ผมก็ลองไปเล่นมาเองแล้ว เดี๋ยวจะสอนโหลดด้วยในวันพรุ่งนี้ในคลิปหน้านะครับ โอเค วันนี้ก็จะมา เอ่อพาเล่นกันนิดหน่อย โอเค ผมก็จะพาไปทำงานนักบินนะ เดี๋ยวจะสอนโหลดวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นตัวไลท์นะครับ ผมเล่นเป็นตัวไลท์ก็ใครที่ชอบอยากให้ผมเล่นเกมแบบนี้ก็ขอมาได้นะครับ โอเค ผมจะไปค้นหาอาชีพที่ ผิดกฎหมายดีไหมอะ เอา อะไรดีถูกกฎหมายเนาะ เอาอาชีพ เดี๋ยววันนี้จะมา เอ่อ เล่นเป็น นักบินนะครับ โอเค เซิร์ฟนี้ก็ กินพื้นที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ทั้งหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปตามจุดนะครับ เราจะรู้วิธีสังเกตได้ไงในเมื่อแผนที่มันมีจุดหลายจุด ก็ดูที่จุดสีแดงนะครับ จะมาไว้จุดสีแดงแล้วก็ มันจะใหญ่หน่อย ใหญ่กว่า จุดอื่นๆ เพราะว่าอันนี้มันเป็น จุดแบบทำงานที่เรา mark เอาไว้นะ อันนี้ก็ ทับ take job เพื่อรับงาน โอเค รับงานแล้วเราก็ไปไป ไปเป็นนักบิน นะ ก็ไปไปขับเครื่องบินเนาะ ขับชนเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปขับเครื่องบินนะ นี่เป็นไงนักบินสายหมอบ นะ นักบินสายหมอบนะครับ อ่า เครื่องบินเราก็อยู่นี่ก็เครื่องบินนี่ ได้ประมาณทีละ เอ่อ สี่พัน ห้าพัน นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว มา เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยนะครับ นี่ เป็นไง อย่างเท่ อย่างเฟี้ยว เครื่องบินค่อนข้างขับยากหน่อยนะ มันเลยได้เงินเดือนเยอะนะครับ แล้วก็ไปตามจุด mark เหมือนเดิมนะครับ วิธีขับก็ กดเร่งเครื่องเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็กดตรงเนี้ยหันอันเนี้ยหันลงอย่างนี้ ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค เอาเครื่องบินทำไมนอนจมอย่างนั้นอ่ะ เออ สงสัยน่าจะบั๊กนะ ก็ข้อดีของเซิร์ฟนี้นะครับ ไม่มีการตกเซิร์ฟแน่นอน ไม่มีการตกดินแน่นอนนะครับ เซิร์ฟนี้เขาทำมาดีจริงๆนะ ผมไม่ได้โปรโมทนะ อันนี้ผมมาเล่นเอง นะ เห็นว่ามันดีก็อยากจะแนะนำนะครับ โอเค แล้วก็ไป ตามจุด mark เลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอนโหลดนะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะ ถ้าสอนโหลดพรุ่งนี้ อ่า วันนี้ก็ลงไปเลยนะครับ สองคลิป ขยันหน่อยวันนี้ ค่อนข้างว่างนะ มา เราจะไปตามจุดต่างๆเลย ตามจุดที่มันมาร์กเอาไว้นะครับ โอเค ก็ค่อนข้างขับยากอยู่เช่นกันนะ ผมเคยไปขับใน Stranding นะ เซิร์ฟ Stranding Roleplay แล้วมีคนมาขุดเหมืองไหม อ่า นี่ครับ ก็จะถึงสนามบินของเราแล้ว ก็ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบนะครับ เซิร์ฟนี้ข้อดีคือมันสามารถชุบตัวเองได้นะครับ โคตรดี แต่ว่าจะเสียค่อนข้างแพงนะ ตีโค้งก่อนครับทุกคน โอเค โอ้โห เครื่องจะพังเลย ดูดิ นี่ครับ เครื่องบินค่อนข้างขับยากนะ โอ้ดูดิ จะพังแล้วอะ ไปแล้วก็ขับผ่านจุดสีแดงนะครับ อ่า อยู่ข้างหน้าเราเลย ก็ตรงไปครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นสนามบินร้างนะ ดูดิ ทุกคน แล้วทำไมลูกค้ามาขึ้นอยู่ตรงนี้ มันลงอยู่ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็รอนะครับ มันจะมีขึ้นว่า คุณ เอ่อ มีโดยสารกี่คน โอ้ สิบสามคน ห้าพันสิบ ห้าพันสองร้อยอ่ะ สิบสามคนอ่ะ โอ้โคตรเยอะอ่ะ โคตรดีอะครับทุกคน แนะนำให้มาทำนะ ได้เงินเร็วนะครับ โคตรดี ทีนี้ต้องไปต่อนะ เดี๋ยววันนี้จะมาทดลองให้สักสองอาชีพแล้วกันนะ อันนี้ก็ ก็จะมาสอน เอ่อ ขับเครื่องบิน แล้วก็ แล้วก็อะไรดี เอา เป็นคุณหมอเหรอ คุณหมอไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็จะไป เอ่อ เดี๋ยวจะพาไปทำไอ้นี่ด้วย นัก เป็นนักบิน แล้วก็จะพาไปทำฮอทดอกด้วยแล้วกันนะ คนขายฮอทดอกนะครับ โอเค ก็ค่อยๆไปนะครับ ต้องรีบไปนะครับ เลือดเราลดเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวเลยนะ หิวข้าว ในชีวิตจริงก็หิวด้วย เออ แล้วก็ไปครับ ไปส่งพนักงาน ไปส่งลูกค้านะครับ ไปถึงจุดมุ่งหมายนะ โอเคนะครับ ก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีขนกัญชาด้วยนะ แต่ผมคิดว่ามันนานนะ เดี๋ยวค่อยจะมารีวิว เอ่อ ขนกัญชานะ วิธีขนกัญชานะ ก็ ไปขนได้แค่ในเกมนะ ในชีวิตจริงอย่าทำนะครับ มันผิดกฎหมายนะ ไม่ดีนะครับ ก็ในชีวิตจริงก็ไม่ควรนะ ในเล่นในเกมเอานะครับ เราจะรู้นะครับว่าในเกมมันจะเป็นยังไง ในชีวิตจริงก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะอันนี้ มัน มันเหมือนจริงนะ มันเป็นสมจริง มันโรลเพลย์อะครับ ขายของเก่ง ไม่ได้ขายหรอก ไม่ได้ขายหรอก โอ้ ผมมาเล่นเอง ครับ นี่เขาไม่ได้จ้างผมมานะ กลุ่มเซิร์ฟก็ จะมี อยู่เหมือนกัน โอ้ย ลงยากนะรอบนี้ ต้องกลับหัวเลย โอ้ย โอ้ ลงยากนะเนี่ย บินขึ้นก่อนครับทุกคน อ่า ให้มาตีอย่างนี้แหละ อ่า เดี๋ยวครับ อ่า สวยนะครับรอบนี้ ใช้ได้เลย อ่ารอบนี้ ไปได้ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปซื้ออาหารนะครับ ไปฮอทดอกก็ไปซื้ออาหารด้วยนะครับ อ่าแล้วมาดูกันนะว่า เรา กี่คน เก้าคน นะ ก็รอบนี้ก็น้อยหน่อย เดี๋ยวผมมาดูกันว่าผมเลขอะไร ผม เอ่อ เลข เลขอะไรอ่ะ สี่สิบเก้า โอเค คนนี้ในเซิร์ฟก็ ห้าสิบ หกสิบคนนะครับ ก็ระบบงานก็ค่อนข้างดี ลื่นไหลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ ไปร้านอาหาร นะครับ ทับ จี พี เอส นะครับ ก็ค้นหาสถานที่ ก็ร้านอาหารนะครับ ร้านที่หนึ่งไปเลย นะ โอเค แล้วก็ไปซื้ออาหารนะครับผม เพราะว่าดูครับ หิว นะ ผมหิวข้าว ครับ แล้วก็ค่อยๆไป ไม่ต้องต้องไม่ต้องไม่ต้องรีบนะ รถเราอยู่ไหม มอเตอร์ไซค์เราไม่อยู่ นะ โอ้ แป๊บเดียวหาย ดิ หิวข้าวเลือดลดรัวๆเลยครับทุกคน ไปเราไปกลับจุดเกิดกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เอ้ย มีรถไหมนาย โอ้ย ออกแล้ว โอ้โห ดีเหลือเกินนะครับ ไปเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ ผมจะไม่ตัดนะ เพราะว่าจะได้แบบ รู้ว่าตรงนี้มันไปตรงไหน จะทำอะไรยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวไป โอเค อ้าว ไปแบบไม่ข้ามไม่ได้ อ่า มาแล้ว แล้วก็ นี่ครับ ไปจุดเกิดกันก่อนนะ เดี๋ยวจะตายนะครับ หิวให้ผมหน่อย เอ้ย หมอ ไม่อยากได้เงินเหรอ หมอนี่ไม่ค่อยอยากได้เงินเลยนะครับทุกคน ไปแล้วก็ค่อยๆไปนะครับ โอ้โห ต้องเดินไปอีกแล้วอะ โอ้โห ไกลเหลือเกิน ไปเดี๋ยวเราจะไปกลับจุดเกิดก่อนแล้วกันเนาะ ก็ค่อยๆไปนะ ไปด้วยกันเนาะ ไม่ต้องรีบ ก็ว่างๆกันเนาะครับ อ่า วันว่างๆ ทำอะไรไม่รู้ ทำอะไรก็ ทำอะไรก็ได้นะ มาจุดเกิดเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะลัดไปเลยนะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ก่อนเนาะ เจ้าของบ้าน โอ้ มีคนซื้อบ้าน อ่า ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้ถึงแล้วนี่ อ่า แล้วก็ลัดมาตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า โอ พี แซด ตัวจริงเหรอ เฮ้ย ร้านอาหารอยู่นี่นี่ อ่า ร้านอาหาร แล้วก็ไปซื้ออาหารนะ โอเค รอดตายแล้วนะครับทุกคน อ่ะ กดต่อย loading object โอเค ตรงนี้ทำอะไรครับ buy food buy food โอ้ย buy food เราจะกินอะไรดีครับ อ่า ป้องกัญชาก็มีว่ะ อ่า กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันเนาะ โอเค กด H นะครับผม แล้วก็กระเป๋าเก็บอาหาร หาแฮมเบอร์เกอร์นะครับ มีอยู่ เก็บอาหาร เก็บอาหาร แฮมเบอร์เกอร์ กินไปเรื่อยๆนะครับ แฮมเบอร์เกอร์นี่เลือดเราก็จะไม่ลด เบอร์เกอร์ เรามาดูนะครับ ตัวเรา ว่า อ่า เราหิวน้ำ ก็ buy food เหมือนเดิม buy food อ่า buy food แล้ว แล้วก็มาซื้อ เอ่อ โคลาเนาะ โค้ก อ่า โค้กเสร็จแล้วเราก็มากิน โค้กนี่ กินโค้กไปเลย ค่อนข้างสมจริงนะ หิวอาหารก็แบบเลือดลดด้วย โอเค มา เราไปรีวิว ฮอทดอก คนขายฮอทดอกกันดีกว่า อ่า loading object ครับ นี่เป็นไง มีกิจกรกิจการเซวงเซเว่น นั่นมันรถไข่วะนะ ผมจะ ผมเอาได้ไหมอะ เอาได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ เป็นสมาชิกแฮปปี้ โอเค อ๋อ เป็นแก๊งเนาะ ผมก็ยังไม่รู้เลย แก๊งนี้จะเข้ายังไง ไปเราไป ขายฮอทดอกกันดีกว่า จี พี เอส ครับผม จี พี เอส ไปค้นหาอาชีพถูกกฎหมายเลื่อนลงไปครับ หาฮอทดอก นี่ครับ ฮอทดอก คนขายฮอทดอก สมัครงานไป นี่ ก็โอ้โห อยู่ไกลแล้วล่ะ อ่า ไปกันเลยครับ ไปขายฮอทดอกกันดีกว่า ก็ไม่มีอะไรทำ โอ้โห นี่มันอะไรกัน หมอบนะครับ มันจะได้เร็ว โคตรไวนะ ยอด แล้วก็ตามเข้าไป ตามทันด้วยนะ นี่เป็นไง อ่า ฮอทดอกก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แล้วก็ไปสมัครงานก่อนเนาะ ไปสมัครงานก่อนนะครับ ฮอทดอกน่าจะอยู่ไกล ผมจะไม่เปิดแผนที่เนาะ ขี้เกียจเปิด เออ เออ ขี้เกียจติดอ่ะ อ่า เดี๋ยวเข้าซอยตรงนี้ เราจะลัดตรงนี้ไปแล้วชน อ่า ชนไม่ได้ แล้วเราก็ข้ามมาแล้ว มา ตรงไปกันเลยครับ หมอบนะครับ มันจะได้ไวๆ ผมก็ชอบไปป่วนคนนะเนาะ ตรงมาตรงนี้ไปทางลัดนะ นี่ ผมชอบเข้าโค้งแบบนี้แหละ โอ้ ฮอทดอกมันอยู่ไกลยังวะ โอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ มันทนไม่ได้จริงๆ โอ้โห โอ้โห งั้นเราคงต้องตัดคลิปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ อยู่หน้าฮอทดอกแล้วกันเนาะ ไป โอเค ผมมาถึงแล้ว อ่ะ แล้วก็มาสมัครงานกันเลยนะครับ มาตรงนี้เนาะ แล้วก็ทับ take job ปิด take job โอ้ย พิมพ์ผิดอีกแล้ว อ่า โอเค แล้วก็เป็นฮอทดอก ก็ ไป เราก็จะไป ขนฮอทดอก นะ ขนฮอทดอกกันเลย ไปกันเลยนะครับ อ่า มัน มันก็บั๊กนะ ผมเล่นในแท็บเล็ตอะ มัน มันบั๊กหรือว่าผมมัน นี่หรือเปล่านะ ผมก็ไม่มั่นใจ เขาบั๊กหรือว่ามันเป็นที่เครื่องผม เราไปรับฮอทดอกกันเลย อ้าว กระตุกนิดหน่อย ไป ว้าว ไปเลย Y เพื่อรับฮอทดอก โอเค กดตัว Y ครับ รับฮอทดอก อ๋อ เหมือนกันไก่นี่เลย ฮอทดอก เดี๋ยวผมจะขับรถแล้วก็ให้มันอยู่ท้ายแล้วกันเนาะ มันจะได้ง่าย โอเค ตืดตืดตืด โอเค ให้มัน อยู่ตรงๆกันนะ เราจะมาดูกันนะครับว่าระหว่างนักบินกับฮอทดอกอันไหนจะได้เงินเร็วกว่ากัน <laughs> คงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ายังไง เอ่อ ผมคิดว่านักบินยังไงมันก็ได้เยอะกว่าอยู่ดี เราจะลองไปส่งสักสิบนะครับ อ่า ส่งสักสิบ นะ ใครที่รู้เรื่องอะไรว่ามันเล่นยังไง ก็ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวจะมา อย่าหาว่าผมไม่รู้เรื่อง ก็อยากจะรู้เรื่องนะครับ อยากจะรับทราบข้อมูลทุกอย่างเหมือนกันนะ เหมือนคนคุณนั่นแหละ เหมือนคุณเป๊ะนั่นแหละ ใครๆก็อยากรู้ นะ อ่ะ นี่ไง ก็บางทีของผมก็จะมีเนาะ เครื่องกากเนาะ มันก็สู้เครื่องที่แพงๆ เครื่องใหม่ไม่ได้หรอก ไม่ได้สอนโหลด เอ่อ นี่เท่าไหร่เนี่ย อีกเก้าอัน สิบอันแล้ว โอเค ไปส่งกันเลยนะครับ ไปขายฮอทดอก ครับ จี พี เอส จี พี เอส P สิ S ไปค้นหาอาชีพที่ถูกกฎหมายครับ อ่า นี้เราก็มาเก็บฮอทดอก ขายฮอทดอกครับผม ขายปุ๊บ โอเค รอเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขายฮอทดอกกัน ขายฮอทดอกนะ ไม่ใช่ขายตืดนะ อ่า ก็จะแซวกันเล่นนะเนาะ โอเค แล้วก็ตรงไปนะ ผมดูก่อนว่ามันไกลไหม อ่า อยู่ไหนอะ อ๋อ ก็ค่อนข้างไกล อ่ะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ส่งเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ ไปถึงเส้นทางแล้วแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็มาถึงแล้ว โอ้โห อยู่อย่างไกลอะ มา แล้วก็ กด Y ขาย อ่ะ เอ้ย อันนี้อะไรอะ Y เอาฮอทดอกมา กด Y อ้าว มันจะขายยังไงอะ ทุกคน ผมขายยังไงอะ ฮอทดอก เก็บ กด Y อ่า แล้วเรา แล้วในตัวเรามีอะไรอ่ะ ในตัวเราไม่มีอะไรเลยเหรอ กระเป๋าเก็บของอาชีพ กระเป๋าของอาชีพ เรามีเหล็กอยู่ยังไงอ่ะ โอ้ อ่ะ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ฝากไว้เท่านี้ บ๊ายบายนะครับ